ขอเพลงรักในชีวิตจริงนะครับ3เพลงครับ
3เพลงเหรอคะ
เพลงแรกครับ
เพลงแรกคงเป็นเกินต้านค่ะก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกเพลงที่สองMy Daisy ค่ะ <laughs> เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my Daisy crazy just for you
ต่อไปเพลงที่3ครับ
รักหมื่นครั้งค่ะ บอกรักเธอเป็นหมื่นครั้ง ให้พูดอีกครั้งก็ไม่เบื่อ รอยยิ้มท่าทางแบบนั้น มองดูก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ที่รักไม่ต้องเขิน เธออาจไม่รู้ตัวสักเท่าไหรจันทราที่แสนไกล จะงามแค่ไหนก็ไม่สู้เธอ อยากให้ทุกคนมีเพลงรักเป็นของตัวเองนะคะ ขอฝากเพลงรักหมื่นครั้งของริสาซิงเกิลที่ 2 ของลิแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube marrteam Official แล้วก็สามารถฟังได้ตอนนี้ทุก streaming platform เลยนะคะ